นำเนาะให้ทำหน้าที่เป็นสิ่งที่เรียกว่าคู่ซี้เพื่อปากสวยคือเป็น perfect duo for perfect lips นั่นเองครับผม
ค่ะ ถ้าใช้ทั้งสองอันจะได้ตอบโจทย์นะคะแต่ก็ต้องดูตามบุคลิกของแต่ละคนด้วยว่าความชอบของแต่ละคนเป็นแบบไหน
ต้อง
อยากปรับบุคลิกของตัวเองเป็นแบบไหนนั่นเองนะคะ
ใช่ครับ
แล้วพอตัดสินใจที่จะเอา BELOTERO Lips เข้ามาในเมืองไทย ทำไมถึงต้องมีเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็น Perfect Duo
อ่า
ของทางพี่ออม และทำไมถึงต้องเกิดคอนเซ็ปต์งานวันนี้ขึ้นคะ
โอเคก็อย่างที่เกริ่นไปเมื่อกี้เลยก็คือเรา วางคอนเซ็ปต์ของเราไว้เป็นคู่ซี้เพื่อปากสวยถูกต้องไหมครับออมเลยต้องออกควานหา ว่าคู่ซี้ของออมอะ
ค่ะ
ใครเนาะที่มีใจเดียวกันมี ดี เอ็น เอ คล้ายๆกันเนาะจนออกมาเจอคุณแก้ม Kloset นี่แหละครับก็ที่เราเจอว่า ดี เอ็น เอ เราคล้ายกันมากครับในแง่ของตัวแบรนด์นะฮะก็คือเราส่งเสริมเรื่องความมั่นใจแล้วก็ส่งเสริมบุคลิกภาพให้กับผู้หญิงและอย่างที่สองนะก็คือเรื่องของผู้หญิงในแบบ
ค่ะ ค่ะ
Kloset กับผู้หญิงในแบบ BELOTERO Lips คือผู้หญิงแบบเดียวกันนั่นคือกล้า มั่นใจในความเป็นตัวเองแล้วก็เปิดรับสิ่งใหม่ฮะนี่ก็เป็นเหตุให้เราได้มาเจอกันครับ
ก็เป็น
ด้วยความที่ Kloset เนี่ย ถ้าพูดถึง Kloset ทุกคนอาจจะนึกถึงลายพิมพ์อยู่แล้วแกก็เลยนึกถึงว่าเอ๊ะเราจะทำลายพิมพ์ยังไงให้รู้สึกว่า
ค่ะ
represent ความเป็นผู้หญิงรุ่นใหม่และอยากให้ลายเนี่ยดู timeless ใช้ได้แล้วไม่เบื่อตอนแรกก็นึกไปถึงไม่ว่าจะเป็นทั้งดอกไม้หัวใจแต่สุดท้ายแล้วก็มา
ค่ะ
ตกอยู่ที่รูปริมฝีปากนี่แหละทำไมเราต้องไม่ใช้รูปอื่นในเมื่อรูปของ lips เนี่ยมัน represent ความเป็นผู้หญิงได้ดีแล้วก็ให้ความรู้สึกว่ามัน
ค่ะ
ไม่เชยอ่ะใช้ได้ตลอดแล้วก็เป็น นำเสนอความเป็นผู้หญิงยุคใหม่
นั่นเองนะคะ
แล้วก็อยู่ในรูปแบบกระเป๋าที่เรารู้สึกว่าอยากให้ นำกลับไปใช้ได้จริงๆจะไปใช้แบบใส่มือถือได้ใส่เครื่องสำอางลิปสติกได้เลยค่ะ
ค่ะเลยกลายมาเป็นกระเป๋า Limited Edition ที่ทุกท่านเห็นอยู่ด้านข้างนี้นะคะ
She may have let you hold her hand in school, but I'ma show you how you graduate. No, I don't need to hear you. I know you want it. I'll let you have it. Wait a minute, let me take you there.
ค่ะ และปรบมือดังๆให้กับนางแบบทุกท่านด้วยค่ะ กับรุ่น Contour นะคะ